วันหยุดวันสงกรานต์อืม มาดูว่าพะโล้ทำอะไรเนาะมาอ้อนแต่เช้าเลยสำหรับพะโล้นะครับ ส่วนอีกคนน่ะเหรอ นู่น ไปเล่นของเล่นน้องละไข่หวาน ดูสิว่าไปสำรวจอะไรของเล่นน้อง หวานทำอะไรลูกหึนี่เหรอ
นี่คือประตูมิติเวลา โอ้พระเจ้าช่วยเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
โลก็เข้ามาแล้วนะครับ
ของพวกนี้ไม่ใช่ของจากในนี้
เข้ามาแล้ว
ต้องมีคนเอามาแน่
จงเข้ามาแล้วนะครับอืมส่วนหวานก็เข้ามาให้คลอเคลียร์มาได้ลงมา
ๆเจ้าเครื่องนี้ดูมีความทันสมัยมากๆ
น้องพิงค์ไม่อยู่นะครับ ไปบ้านป้าละ
เธอพูดถูกงั้นเราไปที่นั่นกันเป้าหมายแรกไปอนาคต
เลอะวันนี้เราจะไปเล่นน้ำไหนกันดีเลอะอืมถามหวานดูสิอืม
เดี๋ยวก่อนนะ อืม ที่นี่ดูไม่เหมือนอนาคตเลย
อืมนั่งเล่นสบายๆนะครับ ส่วนคนนี้ก็ พี่หวานนั่นเอง พี่หวาน พี่โลรอน้องพิงค์อยู่นะ น้องพิงค์ไปบ้านป้าอยู่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นด้วยกันอีกครั้งนะครับ